เดี๋ยวช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปเบิงในเรื่องของสภาพอากาศกันแน่ครับ สถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณธีรพัฒน์เรื่องชาติครับ
สวัสดีครับคุณณภาพรแล้วก็คุณวิรัตแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในตอนเช้ากันนะครับ เริ่มจากเราไปดูปริมาณฝนสะสมที่วัดค่าได้เมื่อวานนี้กันนะครับนครพนมวัดได้ สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรเลยวัดได้ ยี่สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรขอนแก่นวัดได้ สามจุดสาม มิลลิเมตรแล้วก็สุรินทร์วัดได้ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรแล้วก็สุดท้ายนะครับอุบลราชธานีวัดได้น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาเราไปดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนแล้วก็ลาวตอนบนนะครับในขณะที่พายุโซนร้อนวิภาก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วบริเวณแขวงเชียงขวางประเทศลาวนะครับแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปนะครับสำหรับ เรื่องในเรื่องของพายุวิภานะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมแรงแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้เลยนะครับเนื่องอาจเนื่องจากอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ